วันนี้ก็พากันมาเอาเต็นท์กลางคืนนะคะ <laughs> กลางวันไม่ทัน ทีมงานพวกเรานะคะ YouTube ทั้งหมดเลยค่ะ ทีมทีมเลย
ยูทูบเบอร์
มาเอาเต็นท์กัน เอาเต็นท์โต๊ะเก้าอี้นะคะ
ขามันดีครับขามันน่ะ ไปประตูขาตั้งมา
วันนี้ก็มาภารกิจนะครับ
เป็นสองขาแล้ว
นะครับในการเตรียมจัดงาน
จัดงานโจโจเลย
เอาเข้าในแคมป์นี้
โดยการ
จัดงานแต่ง
จัดงานแต่งค่ะ ค่ะ
อ่ะ
ไปเหลือแต่ทีมงานค่อยบัดนี้
เต็น
เก้าอี้กับโต๊ะ เต็นท์สองชุด โต๊ะยี่สิบเจ็ดอัน มันบ่เด้งดอก
ตัวแบกจะขึ้นบ่
อ้าวอภิสแม่ขึ้นข้างหลังบอก
ไอ้ส้มเด้ง ขึ้นไปแล้วก็ได้ลงมานะไม่ขึ้น
ฮะ
เบิร์ดจะบอก
เบิร์ดเจอ
จะถ่ายนี่อีก หรือเปล่าคนอ่ะ
เป็นยังดอกไปรถตัวคอยยังสิยังไปดอกตัวคอยนะ
เป็นไงครับคนคนขึ้นหลัง
ขาคันหนึ่งไปแล้วนั่นเหลือคันที่สองบัดนี้ โต๊ะยี่สิบเจ็ดตัวยี่สิบแปดตัว เอาเอาเต็นท์ไปอีกเหรอ เอาไปสามลังเลยเหรอ สอง ฮันอันเจผัดว่าบ่ให้กางเต้นเพราะว่ามันเป็นไปบ่ได้คนหามาหลาย มันสิบ่มีหมองอยู่ ถ้วยซ้ำก็บ่ให้เอาพร้อมได้เจข่อยน่ะ เนาะ คันมันบ่ตกก็ดีไปซะเฮาก็ได้
ต้องกัดกันแดดเด้
ใช่ มื้ออื่นแห่งเบิดมือเนาะ การกุศลเฮา <laughs>
คนเอาไปกี่หลัง
ดีเนาะที่จะมาเนาะ ถ้าจะบ่มาก็รถตาอ๋อ
ไปทั้งคนเบี่ยงไปทั้งคน
ข้อยคิดไว้แตะวันว่าข่อยไปฮอดนี่ก็ได้แววเต้นกันถวยแท้เด้อ
เอ้ ยถูกเลขงวดนี้ล่ะเฮาค่ะ
มาสิออกแต่เช้าล่ะย้ายไปประชุมอสมบัดทีนี้มีผู้อยู่นำเด็กน้อย ว่าย้ายไปประชุมเสร็จ
โต๊ะเก้าอี้เฮาสิเบิดอยู่บ่หั่นน่ะ
เบิดเดี๋ยวนึง
เดี๋ยวรู้สิเบิร์ดเอาอยู่
เอาลุงพลกลับมาก็เบิดเดี๋ยว
เอา
ก็ต้องไปกางเต็นท์ก่อน
เออ
มันเป็นของในหมู่บ้านเนาะ
อืม
ไปกันหนึ่ง
แม่นแล้วต้องเอาเบิดนั่นเลยแล้วจึงครบสุด
มันมีชุด มันมีชุดเก่าพร้อมบ่
เอาลุงพลเอาอันนั้นไปจักอัน
ผ้าคลุมนะ
เออ
เคยเห็นคืนอันเดียวผ้าคลุมมันก็มีสาม
ข้างล่าง
เจ้าชื่อว่าหยังก็อ้าย
ชื่ออะไรชื่อช่องหรือเปล่า
ชื่อตัวนี่
ชื่อเสน
พี่เสนเนาะอันนั้นแหละชื่อหยังอ้าย ท็อปบ่
เจนแสดงว่าพี่
อ๋อพี่เซนกับพี่
ขว
นะ
อะไรวะขวาวสุรินทร์
ขวาวศิลรินทร์
ขาวสุรินทร์เออ เจ้าช่อง
ชื่อขวาวชื่อ
เขา โอ้
ขวาว
ขาวขาว
ฝากช่องผมด้วยนะ
อ๋ออ๋อ มีหลายช่องนะ ฝากช่องธนวัฒน์ Channel ด้วยนะคะ แล้วก็พี่เขา
ขวาว
เขา
ขวาวขวาว
เขา
ขวาวขวาว
ท็อปอีสาน
ค่ะท็อปอีสานด้วยนะคะ
เคว่า
เคว่า
เออโอเค
เมืองสุรินทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยติดตามป้าถอนด้วยอย่าลืมนะคะ ช่วยช่วยๆกันเด้อค่ะ
ติดตามเท่าไหร่ละ
หุยเพิ่งมาได้สองวันเองนี่ฝากเพื่อนแล้วนะตะของยังไม่มีช่องนะฝากเพื่อนแล้วนี่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ป้าถอนด้วยนะคะ แล้วก็ทีมงานเขาอะเควา เขาเมืองสุรินทร์แล้วก็ท็อปท็อปอะไรนะ
มันยากจังอ่านออกเสียงเนี่ย
ท็อปอีสานค่ะ แล้วก็พี่โตธนวัฒน์นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผมว่าแถวตอนยังไม่